พอมึงดังมึงยิงเดี๋ยวนี้พอจะชวนถ่ายของถ่ายคลิปแม่งเล่นตัวทำไมมึงคิดว่าผัวมึงคุ้มครองมึงได้เหรอฮะ
อยู่ไปกับลุงนะ ลุงอะไรอยู่ไป
ฮะมึงคิดว่าผัวคุ้มครองมึงได้เหรอ
บอกสูงสูงๆมาอยู่
ฮะ
มันไปหายายหน่อยเมียมิดแล้ว
ใครอะ
มันรู้อยู่ไอ้หน่อยขังมันไว้แล้วจะบอกยายหน่อย
ใครใครใคร ใคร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 
บอกนายอยู่ข้างบน
บักนัดเหรอ
ไอ้ทางเข้าสวนนั่นแหละ
เหรอมันเจ้าชู้เหรอบักนัดอะ
น้องสาวใช่เจ้าอะ
เออมันเจ้าชู้
เปิดให้ไปสอนลูก
เอ๊ะไม่เอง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 กับมันคบกันมากี่ปีแล้ววะ
ออกใคร
บักบักนัดอะ
ไม่รู้เรื่องเลยแต่ยายหน่อยอืม
ไม่ถามว่าเองกับบักนัดคบกันมากี่ปี
ไม่เคยคบเลย
อืมไม่เคยคบเหรอ
ทางเข้าค่อยเลย
เร็ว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 
อ่ะ
เร็ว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 ดิ
ไปไวว่ายน้ำเป็นปะ
ไม่เป็น
ฮะมาเร็วเร็ว
เฮ้ยนัดถึงบ้านหน่อยๆมะ
เออเองก็รู้ดีว่า
หลังไหนอ่ะ
หลังในหน่อย
เขาไม่เอามันหรอกยังไง
มึงรู้ได้ไงอ่ะ
เฮ้ยหน่อยอยู่หลังบ้านของต้า
เออเออ
บ้านของต้า
มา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 
นึกว่าหน่อยก็บอกหน่อยค่อยก็คิดว่าหน่อยมีให้มีเล่นหน่อยนี่
มามา เร็วเร็ว
ขังพี่นัดไว้ที่รีสอร์ทไง
เอ็งเอ็งคุยเรื่องอื่นมันก็ได้
แล้วมายุ่งให้ฟังทำไมบอกให้นัด
เสียงดังได้หมาเห่าแล้ว
ก็เย็นหน่อยนะ
มันรักมะม่วงเขาเนี่ย
มองสวนห้องนะเอาผมยิงเลยนี่คนบอก
ฮัลโหล ฮัลโหล
บอกอยู่ว่า
ฟังฟัง
เป็นเมียน้อยไม่ได้มันไม่ได้
บักเก็ต เก็บมะม่วงไปดอง วันนี้นะครับ ผมกับสมจิต
อืม
เราจะทำอาชีพใหม่ฮะ เราจะเอามะม่วงเบาไปดอง เพื่อจะเอาทุนที่ขายมะม่วงเบาได้เนี่ย ไปสู่ขอผู้ชายให้สมจิต เองจะได้มีผัวเป็นตัวเป็นตนโอเคไหม
ติดหัวได้
ดีไหม
ใช่
เออดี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 เราเราจะเลือกลูกพอดีพอดีนะฮะนี่นี่นี่
เป็นดูนะ
อะไร
เปล่าคุยกับโทรศัพท์โอ้ยก็พูดไปบางๆ
เอาเอาเอามึงคุยไปมึงคุยไปมึงคุยไป
ก็เออ
มาเก็บดิเชลเก็บมา
เอาให้มันครบสิจากลูกห้าลูกไหม
เยอะ
ไม่ไม่ไม่เก็บเอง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 เป็นคนถือ
ลุงเป็นคนเก็บแล้วก็พูดไปด้วย
กระป๋องพอ อ่าแล้วมึง
ทางเขาต้องลั่นอยู่ไหมนี่ทางเขา
มึงก็อธิบาย F F C ด้วยว่าทำไมมึงไม่มีเงินเพราะอะไร
เออ
วันนี้ไม่มีเงินเพราะขายของไม่ได้
อธิบาย F
มันหยุดไม่รู้มัน่ยังไม่นับเงินเลย
อา
อ่า
อืม
สิบหกบาท
เลยต้องดองมะม่วงขายใช่ไหม
วันนี้เราต้องดองมะม่วงใส่กินสดก่อนหรือยังไงแล้ว
ขายไง เพื่อเอาเงินมาให้มึงไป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 สู่ขอ
ขายให้ใครอ่ะ
เฮ้ยก็
ก็บอกก่อนจะได้เกี่ยงไม่กินด้วยเนาะ
มึงมึงก็บอกดิว่า
จะไม่ได้ชื่อใครเมียให้ยายหน่อยใช่ไหม
มามึงมา มานี่มานี่มานี่
เอาตังค์มาเอาตังค์มาแล้ว
แล้วได้ไหมเนี่ยถ้าขายให้เขาแบบนัดเออ
มามามา เออ
นี่หนูจะได้ปลอดภัยได้เจอผัวเขากิน
มึงก็มึงก็บอก FC มึงดิว่า ใครสนใจมะม่วงเบาดองติดต่อสมจิตเพราะต้องการเอาเงินไปซื้อผู้ชายมานอนด้วย บอกเข้าไป
ผู้ชายคนนั้นคงไม่ใช่ผัวยายหน่อยนะ
ฮะ
พี่ชายอ่ะ
โอ้ยต้นนี้กำลังออกเต็มเลย
อันนี้เอาไปดองใช่ป่ะ อันนี้เราจะไปดอง
ก็เอาดองเอาขายไม่ไม่มึงซื้อผัวไง
ไม่ค่ะ อันนี้ดองก่อนนะค่อยขายใช่ไหมเออ
ถูกถูก
งั้นไม่ต้องไปขายแล้วหน่อย เอาพนักจริงๆโลดอืม
อ่ะนะ
เปล่าให้ให้เจ้าเอากันจริงๆ
อะไรมึง กูจะไปขายมึงจะไปให้บักนัดอะไรมึงอะ
เป็นเมียน้อยแล้วจ้ะเออ
ไม่ได้
เออ
รอลูกของนั่น
มึงจะเอาแต่บักนัด
ไม่ได้ ดองไม่ต้องเอาไปเยอะ
เอ้า
ดองนี่ทำนี่ดองไว้แล้วเนี่ยลุง อันนี้ต้องหายหน่อยยี่สิบบาทใช่เหรอ
ไม่ใช่ มันก็ต้องดองไงบาเกต แล้วไม่ดอง แล้วถ้าถ้าถ้าได้น้อยแล้วมึงเรื่องเงินไม่ไม่พอมึงทำไงอะบาเกต
ถ้าดองแล้วขายไม่ได้ล่ะขายให้ใคร
เอ้า
ถามว่าโทรศัพท์ไปเด็ดมาโลดโอ้
มึงก็อ้อนวอน FC ว่าใครสนใจก็ติดต่อมะม่วงเบาดอง
วันนี้แบงค์สามสามร้อยอยู่ที่มานะ
อ่า
นี่นี่ใครสนใจมะม่วงเบาดองนะฮะก็ติดต่อที่สมจิตเลย
ดองเราจะขายลูกลูกละสิบสิบสี่บาท
ขายลูกลูกละกี่บาทนะ
สิบสี่เหรอ
ลูกละสิบสี่บาท
ถ้าช่วงเทศกาลน้ำ
ไม่แพง
เออ
ฝนตกน้ำน้ำแห้งลดหน่อยอ่ะเออ
อ่าเปลืองน้ำใช่ไหม
อ๋อ
พวกฝน
คิดค่าน้ำ
นี่นะทุกคนดูฮะ
พระอาทิตย์ตอนสีแดงจริงๆเลย
กำลังออกดอกกำลังออกดอกใหม่เต็มเลยนี่ออกออกลูกแล้ว
เวลาเราพูดได้เนี่ย ผมติดกับคุณปาจะอะไรวะ
เราจะเลือกเฉพาะลูกโตๆไปไปดองก่อนฮะ
เอาถังมาใส่ที่มจิตมาใส่
เอาลูกแต่ลูกโต
มานี่มานี่มาจิบมานี่
นี่ทั้งนี้
ๆดูมันทางขึ้น
อ่ะ
มานี่มานี่มาจิบมานี่
ดองดองไว้กินก่อนแล้วก็
ดองไปขายเอาไงได้มึง
ตัดออกมาค่อยเปิดให้เขาสิบสี่บาท
เฮ้ยระวังมันล่วง
ไอ้กระเจ้าไง
เรือนช่อ
โอ้ยบักจิตมึงนี่
แล้วที่ฝากบอกว่ายังไงไม่รู้จักนะ
อะไรป่าบอกอะไร
อีฟ้าบอกคุณนัทว่าไง
เฮ้ยมึงเมียกูเรียกอีได้ไง
ลูกสาวเจ้า
เมียกู
โอ้ยทุเรศเหรอ
อะไร อะไรก็เมียกูมึงเรียกแบบนั้นได้ยังไง
คุณนัท
เดี๋ยว อะแต่มึงเรียกผัวมึงเรียกคุณนัท
เอาต้นเดียวนะ
อื้อหือมึงนี่มันสุดยอด
ดองกินเลยแล้วยังไง
ขายไงดองแล้วขายไง
ดองขายไง
ลูกละสิบบาทบอกหรือ
ลูกละสิบ
อ่าเมื่อกี้สิบสี่ลดแล้วฮะเหลือลูกละสิบบาทแล้ว
ลูกละเจ็ดบาท สองลูกสิบสี่บาท
อ๋ออ๋อ
อ๋อสองลูกสิบสี่บาท
มีพริกเกลือไหม
ลูกพริกเกลือที่หกบาท
นี่มามามา
เจ็ดบาท
มามาอีกมานี่อีกมาจิตมา มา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 
แล้วเจ้าขาวนี่คนนั้นจะได้ไหมเนี่ย
มามา
เยอะ
มาเร็ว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 
อันนี้เราจะดองขายไปพังๆก่อนเผื่อกลับมาได้เปิดดูว่า
อ่าอ่าใช่
ดองสูงแล้วเยอะจังเลยดองเพื่อทำทุนเวลาเราไปไหนไทยหรือว่า ของพวกผู้หญิงเขาเที่ยวกันใช่ไหมแบม
อ่า
หมูเดี๋ยวก่อนก็ได้ไปทางเขาเขาก่อนก็ได้เพราะต้องอยู่คนเดียว
เดินมางี้ระวังอย่าเหยียบเหยียบต้นไม้นะมางี้เดินมางี้ บางทีเดินมางี้เดินมางี้เดินมางี้ระวังเหยียบต้นไม้
มะนาวนี่ก็ยังไม่สุก ถ้าส้มโอสุกก็ให้ดีตัดไปขายที่ตลาด
เออเออเพราะตรงนี้บักกิด
บึงเกลือเออสวนเกลือ
ขาดแคลนเงินมากเลยช็อตเงินช็อตเงิน
แล้วนี่ต้องใช้กี่บาทไม่รู้นะ
เออเออ
เดี๋ยวต้องถึงเยอะเลย
นี่นี่
ทางเขากูต้องเขาอีกแล้วฮะ
มะม่วงเบา
อืม
มะม่วงเบากำลังกำลังเลย
โหนี่เต็มต้นเลยเจ๊จิต
มะม่วงเบาพอ
เต็มต้นอ่ะ
เอ็งเอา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 กระป๋องมานี่
ให้มันอยู่ดีมันถึงขนาดขนาดนั้นเลย
ไปเอากระป๋องไว้ใกล้เร็ว
เราเลือกลูกใหญ่ๆก่อนนะแต่มะม่วงเบาเนี่ยเขาบอกว่าพอแก่มันไม่อร่อยไม่ใช่โย
อะไร
พอแก่มันจะไม่เขาจะเอาตอนอ่อนไม่ใช่เหรอ
ไอ้อ่อน
เพราะว่ามันมันฝานได้เต็มที่
นี่นี่นี่มันใหญ่ไวมากนะทุกคนมันใหญ่ไวมากนะเพราะลูกมันเล็ก เดี๋ยวอยากรู้ว่าพวกเราดองกันยังไง ต้องตามคลิปต่อไปวันนี้เรามาเก็บ
ต้นเหลืองก็ไม่เอา
วัตถุดิบก่อนนี่มาเอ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 าสักสิบโล
เราแล้วดองกลับมาให้เหลือกี่ลูกวะอยู่ เราค่อยนับสิบสี่ลูกดองหมดนี้
ก็ก็ดองหมดแหละ อืม
ให้ฝัน ให้แบมฝันช่วยเลือกลุงปลาฝันเองฝันเองนะ
ดองทั้งลูก
มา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 
ดองเป็นลูกเลยเหรอ
เออ
มามา
โอ้ทำไม่เป็น
บักจิตนะ
เพื่อนที่วางเลย
อะไรบักจิตบนอะไร
หนึ่งมือเราดองไว้กินยี่สิบสองลูกมะ
ดองขาย
นี่เหรอ
เออเราไม่มี
ขายหมด
ขายให้ใครอ่ะ
ตังค์กันแล้วทุกวันวันนี้เราอดกันเราไม่มีตังค์
อันนี้เราพูดเล่นไปถ้าเราดองไร่เราก็คุยกับไก่ไปดีก่อน
หาคุยกับไก่มาดิ
อะไรคุยอะไรเลยตังค์ไม่ใส่
ดองนี่เขาใส่เป็นลูกเลยเหรอ
เออ
ที่วันนั้นทำใส่ลูกนะ
เออ
ลูกก็ทำเลย
มึงลองกินดูว่าเป็นไงรสชาติเป็นไงลองกินให้ตีดูดิ
ชิมเนี่ยลองชิมเนี่ย
เนี่ย
ลองกินดูลองกินดู
ลูกนึงนะ
อืมลูกหนึ่งก็ได้ ลูกเล็กเล็กก็ได้เอาลูกเล็กดีกว่า
รู้แล้วฮะนี่จะเป็นการสาธิตการกินว่า
อ่าอ่า
เออเออกินยังไง
ถ้าเราดองอันนี้เราใส่เป็นลูกเลยเป็นโหลนึง
อ่า
เออลองกินดู
เรากินแบบไหน
เอ้ยสอง
อืม
อืม
อืม เป็นไงอร่อยไหม
อืม อันนี้พอดีดองต้นนี้ไม่ดองเฉพาะคุณปาเขาบอก
เหรอ อ๋อโอเค
ใช่ ให้ลบสีเขาบอกให้อยู่ที่เข้าไปทางโน้น
ยังไงยังไงยังไงบอกบอกบอก
สี่ห้าจุดนั่นคือ
F F F เป็น
อืมสรุปขายไง
อันนี้มันเป็นมะม่วงมะม่วงป่าเปล่า
ไม่ใช่ม่วงเบา
มะม่วงเบา
มะม่วงเบาที่มาจากพันธุ์ที่ว่าอเมริกาเขากินกัน
อ่ะ ใช่ใช่เมจากอเมริกาเลย
เออเออเออ
แต่ถ้าตามบ้านไม่มีนะลุงอืม
ไม่มี ม่วงกะล่อนรู้จักปะ
อ่ะ
ม่วงกะล่อน
อันนี้เหรอ
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้มะม่วงเหรอวะมะม่วงมันนะ
มะม่วงเบาเนี่ย
มะม่วงตุกมะม่วงเบา
เออเหมือนมึงอ่ะเบาเบาไม่ค่อยเต็มมึงอ่ะ
โอ้ยเยอะแมวย่องไงย่องเบา
ฮะ
รักเอาหรือเปล่า อันนี้ของลุงปานะคะคุณบีพ่อสวนกับบอกวิน
กูมาขโมยเขานี่กูมาขโมย
มา
อันนี้เอาไปดองเลยไง
อ่า
มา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 เจอเลยนึงอ่ะไป
อันนี้ถ้ามันสุก
อุ้ยพอแล้ว
เต็มนี่มันมันไม่มีลูกไว้มันเหลือ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วเยอะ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 แล้วโอเค
เหลือทีละสองลูก
พอไม่อยู่
เออมันจะไม่ได้
เดี๋ยว
สองลูก ค่อยดูต่อไป
ตามคลิปต่อไปว่าเราดองกันยังไง
อีกคนลองอ่ะ
ตามคลิปต่อไปไป
มามาได้ถือเอง
โอเค
ไป
เออถือถือถือ.